หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย สวัสดีค่ะ พบกับรายการนะคะวัยใสถามมาอาจารย์หนูนาจัดให้ได้เลยค่ะน้องๆวัยใสท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะเอิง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 ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อาจารย์จัดให้เลยนะคะท่านน้องวัยใสถามมาค่ะ
พี่หนูนาคะอยากรู้ว่าทำไมตอนเด็กๆพ่อแม่ถึงไม่อยากให้เรามีแฟนแต่พอเราโตขึ้นโตขึ้นน่ะกลับกลัวว่าเราจะไม่มีแฟนแทนสงสัยจังเลยค่ะ
น้องพรชนกคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาห่วงน้องพรชนกนี่แหละคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยเขาเป็นห่วงน้องตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ห่วงว่าถ้าเราไปเจอคนไม่ดีเข้าเนี่ยจะเป็นยังไงพอโตขึ้นมาแล้วเขาก็ห่วงว่าถ้าเราไม่มีแฟนเนี่ยจะไม่มีใครมาดูแลนะคะ เหมือนอย่างอาจารย์นี่แหละค่ะจนป่านนี้แล้วเนี่ยยังไม่มีใครมาดูแลหัวใจเลยอะค่ะโตป่านนี้แล้วยังไม่มีใครมาดูแล ฮะ อะไรนะนี่ ถ้าอยากมีคนมาดูแลหัวใจเนี่ยทำหน้าให้ใสก่อนดีกว่าไหมคะนี่เลยอะ ปิดรายการแล้วไปล้างหน้ากัน น้องพรชนกคะอาจารย์ขอแนะนำเลยนะคะถึงเราจะมีคนดูแลหัวใจแล้วหรือว่ายังไม่มีเนี่ยแต่เรามีคนดูแลผิวหน้าแน่นอนค่ะก็ Pond's White Beauty ได้ละค่ะดูแลให้หน้าใสปิ๊ง Pink ไปเลยเรามีคนดูแลผิวหน้าแน่นอนค่ะ <coughs> ตอนนี้เนี่ยขอปิดรายการไปล้างหน้าก่อนนะคะ ไป อย่าโดนเป็นเจ้าของอย่ามีคนจับจองคิดไปสูงอ่ะถ้าได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน หนูนาจัดให้ใส่ปิ๊ง Pink เลย